นิยายเสียงจีน เทพสงครามพลิกปฐพี6การเดินทางของหลงเทียนและพรรคพวกยังคงดำเนินต่อไปหลังจากพบ กับความลึกลับของหมู่บ้านที่หายไปพวกเขาตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองใหญ่ ทางตอนเหนือที่มีนักปราชญ์ผู้รอบรู้เรื่องพลังลึกลับซ่อนเร้นอยู่นั่นคือเมืองเฮยวี ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งรวมข้อมูลและความรู้โบราณเกี่ยวกับมิติอื่น ฮ่าฮ่า เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงเมืองเฮยวีเมืองนี้ก็มีลักษณะแปลกกว่าที่พวกเขาคาดไว้แม้ว่าจะเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองแต่บรรยากาศกลับเงียบสงัดเกิน ปกติมีผู้คนเดินผ่านไปมาโดยไม่พูดจากันดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความหวาดกลัว มีบางสิ่งไม่ถูกต้องที่นี่ชางชูโพยูพูดขึ้นพร้อมกับจับกระบี่ของตนแน่นผู้คนดูเหมือนจะถูกครอบงำด้วยบางอย่าง หลงเทียนพยักหน้าพลังที่เราสัมผัสได้ที่หมู่บ้าน อาจแพร่กระจายมาถึงที่นี่เราต้องระวังตัวมากขึ้น พวกเขาเดินทางไปยังหอของการเรียนซึ่งเป็นที่พำนักของปราชญ์เฮยหมิงผู้มีความรู้เรื่องพลังที่มาจากมิติอื่นๆแต่เมื่อพวกเขามาถึงหอคอยกลับพบว่าประตูถูกล็อกแน่นหนาไม่มีผู้ใดเฝ้าอยู่ ไปลิงใช้พลังแสงของเธอสัมผัสตรวจสอบค่าสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวภายในแต่เหมือนพวกเขาไม่ต้องการให้เราผ่านเข้าไป เลี่ยงอย่างไม่รอช้าเขาใช้พลังในการเปิดประตูด้วยแรงมหาศาลประตูไม้หนาหนักเปิดออกด้วยเสียงดังทุกคนรีบเข้าไปข้างใน ภายในหอคอยเป็นห้องโถงกว้างใหญ่เต็มไปด้วยหนังสือและคัมภีร์เก่า แก่แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของพวกเขาคือร่างของชายชราที่นั่งอยู่ที่โต๊ะตรงกลางห้องเขาคือปราชญ์เฮยหมิงที่พวกเขามองหาแต่เขากลับนั่งนิ่งดวงตา ของเขาจ้องมองมาที่พวกเขาด้วยความว่างเปล่า ท่านปราชญ์เฟิงหรือร้องเรียกเกิดอะไรขึ้นกับท่าน เฮยหมิงหันมาช้าๆพร้อมพูดด้วยเสียงแผ่วเบาเจ้ามาสายไปแล้ว หลงเทียนเข้ามายืนตรงหน้าท่านหมายความว่าอย่างไรเรามาที่นี่เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับมิติที่เชื่อมกับ พลังแห่งความมืดพลังที่ทำให้หมู่บ้านทางเหนือหายไปท่านรู้อะไรเกี่ยวกับมันบ้าง เฮยหมิงถอนหายใจยาวข้าเคยเตือนพวกเขาแล้วข้าเตือนว่ามีบางสิ่ง ที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาแต่ไม่มีใครฟังและตอนนี้มันสายเกินไป ไปหลิงพยักหน้ามันเกี่ยวกับพลังของเฮยหลงใช่ไหมหรือเป็นพลังที่ลึกซึ้งกว่านั้น เฮยหมิงหันไปมองไปหลิงด้วยสายตาอ่อนล้าพลังของเฮยหลงเป็นเพียงเศษเสี้ยวของพลังที่แท้จริงสิ่งที่เจ้ากำลังเผชิญคือพลังจากซานกวนผู้ที่ปรองมีแห่งมิตรแห่งกองเงาผู้ที่สามารถดึงทุกสิ่งเข้าสู่ความมืดมิดได้โดยไม่ทิ้งร่องรอย ชื่อซานกวนทำให้หลงเทียนและพรรคพวกตกตะลึงนี่ไม่ใช่ศัตรูธรรมดาที่พวกเขาเคยเผชิญแต่เป็นผู้ที่ควบคุมพลังแห่งมิติที่ลึกลับและทรงพลังเกินกว่าจะจินตนาการ แล้วเราจะหยุดเขาได้อย่างไรชางเยเว่ถามเสียงแข็งหากพลังของเขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเราต้องทำอะไรสักอย่าง เฮยหมิงถอนหายใจอีกครั้งมีเพียงหนึ่งวิธีเท่านั้นเจ้าต้องหาวิธีเข้าถึงประตูแห่งสวรรค์ประตูที่เชื่อมโยงระหว่างโลกนี้กับมิติของซานกวนแต่เจ้าต้องระวังเพราะเมื่อเจ้าข้ามผ่านไปเจ้าจะเผชิญกับสิ่งที่เหนือกว่าความเป็นจริง หลงเทียนนิ่งคิดประตูแห่งสวรรค์มันอยู่ที่ไหน เฮยหมิงยิ้มเศร้าประตูนั้นถูกซ่อนอยู่ในภูเขาไท่หลิงสถานที่ที่เทพโบราณเคยสร้างไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์ธรรมดาสามารถเข้าถึงมิติอื่นได้ง่าย เลี่ยงอย่างพยักหน้าถ้าเช่นนั้นเราจะต้องเดินทางไปที่นั่น แต่จงจำไว้เฮยหมิงเตือนหากเจ้าตัดสินใจข้ามผ่านประตูนั้นเจ้าต้องเตรียมใจยอมรับว่าชีวิตของเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดาแต่มันจะเป็นการเผชิญหน้ากับจิตวิญญาณของเจ้าเอง หลงเทียนและพรรคพวกต่างพยักหน้ารับรู้พวกเขาเข้าใจว่าภารกิจนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เสี่ยงอันตรายที่สุดที่เคยเพชินแต่เพื่อปกป้องโลกจากพลังแห่งเงามืดพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ขอบคุณท่านปราชญ์เราจะไม่ให้ท่านเสียแรงเตือนโดยเปล่าประโยชน์หลงเทียนกล่าวอย่างมั่นคง ด้วยความตั้งใจและความสามัคคีหลงเทียนและพรรคพวกเตรียมตัวเดินทางไปยังภูเขาไท่หลิงเพื่อค้นหาประตูแห่งสวรระพวกเขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ง่ายดายแต่ด้วยความหวังและแสงสว่างในจิตใจพวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต หลังจากเตรียมพร้อมเสร็จสิ้นหลงเทียนและพรรคพวกออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ภูเขาไท่หลิงการเดินทางนี้ไม่ได้เป็นเพียงการผจญภัยธรรมดาแต่เป็นการเดินทางที่ท้าทายทั้งจิตใจและร่างกายภูเขาไท่หลิงขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนต้องห้ามที่มีพลังลึกลับแฝงอยู่ผู้ที่เคยพยายามบุกเบิกเส้นทางสู่ยอดเขาต่างล้มเหลวบ้างหายตัวไปบ้างกลับมาด้วยความบ้าคลั่ง เมื่อเข้าใกล้ภูเขาพวกเขาเริ่มสัมผัสถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปลมหนาวที่เย็นจัดพัดโลกกระหน่ำนำหมอกหาพระคนไปทั่วทุกทิศทำให้มองไม่เห็นทางข้างหน้าอย่างชัดเจน ความเงียบที่แปลกประหลาดเข้าครอบคำทุกคนเหมือนกับว่าภูเขานี้มีชีวิตมีดวงตาที่มองดูพวกเขาทุกฝีก้าว ที่นี่ไม่ใช่แค่ภูเขาธรรมดาแน่ๆไปหลิงพูดขึ้นขณะสังเกตเห็นพลังงานบางอย่างในอากาศข้าสัมผัสได้ถึงพลังที่ไม่เป็นมิตรเหมือนกับมันไม่ต้องการให้เราไปต่อ ยิ่งห้ามเท่ากับยิ่งท้าทายเลี่ยงอย่างกล่าวพร้อมกับยิ้มท้าทายเราจะต้องไปให้ถึงยอดเขาไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ขณะที่พวกเขาปีนขึ้นไปยังเส้นทางที่ครุกระเสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นในอากาศมันไม่ใช่เพียงเสียงลมพัดแต่เป็นเสียงที่มาจากที่ไหนสักแห่งเสียงเหล่านี้เหมือนกับกำลังเรียกหากระตุ้นให้พวกเขาหลงเข้าไปในความมืด พวกเจ้ารู้สึกไหมเฟิงหลีถามด้วยความสงสัยข้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างพยายามจะเจาะเข้ามาในจิตใจของเรา ข้ารู้สึกได้หลงเทียนตอบพร้อมตั้งสติแต่พวกเราต้องคงความสงบอย่าให้มันครอบงำจิตใจเราต้องมุ่งหน้าไปยังประตูแห่งสวรรค์ แม้ทุกคนจะพยายามตั้งสติแต่เส้นทางกลับยากลำบากยิ่งขึ้น พวกเขาเผชิญกับอุปสรรคธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นหินที่ลื่นไหลลงมาหรือหน้าผาที่แคบจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะปีนขึ้นไปนอกจากนี้ยังมีภาพลวงตาที่คอยหลอกลวงพวกเขาทั้งภาพคนรู้จักที่ตายไปแล้ว และภาพอดีตอันขมขื่นที่แอบซ่อนอยู่ในใจ ระหว่างทางไปหลิงเริ่มมองเห็นภาพหลอนที่นางไม่เคยคาดคิดนางเห็นภาพครอบครัวที่นางสูญเสียไปนานแล้วรอยยิ้มของพ่อแม่และน้องชายที่นางรักแต่ทันใดนั้นภาพเหล่านั้นก็กลายเป็นภาพการจากไปที่โหดร้ายทำให้นางรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งนางเกือบจะปล่อยให้อารมณ์ครอบงำแต่แล้วเสียงของหลงเทียนก็ดึงนางกลับมา ไปหลิงนี่เป็นเพียงภาพหลอกอย่าปล่อยให้มันครอบงำเจ้าหลงเทียนตะโกนพลางดึงแขนนางกลับมาจากขอบเวที่นางเกือบจะก้าวเข้าไป ไปหลิงหายใจลึกเพื่อควบคุมสติขอบคุณเจ้ามากข้าผิดพลาดไปแล้ว ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าภูเขาไท่หลิงไม่เพียงท้าทายความแข็งแกร่งทางกายแต่ยังทดสอบจิตใจของพวกเขาด้วยเส้นทางที่เหลือเต็มไปด้วยอันตรายและความสับสนแต่ด้วยความสามัคคีพวกเขายังคงก้าวต่อไปด้วยความมุ่งมั่น